อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย คลิปนี้ก็ไลฟ์บนรถอีกแล้วนะครับเพราะว่ากำลังเดินทางเข้ากรุงเทพพระมหานครนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นศาล อาญาธนพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็นัดพรรคพวกไว้ที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิครับสี่ทุ่มตรง นัดพวกสายโจรไว้นะครับ สายโจรที่เคย สิงสู่ อยู่ที่โต๊ะสนุกด้วยกัน วันนี้ก็เป็นเรื่องไกลตัวนะ แต่ก็จะต้องพูดนะครับเพราะมันก็มันเกี่ยวข้องกับคนไทยด้วยก็คือการที่ กลุ่มฮามาสนะครับ อยู่ๆก็ยิงระเบิดไป ห้าพัน ลูกอะ ไปที่อิสราเอลครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไอ้ยิงระเบิดอะเรื่องจริงยิงจรวดอะ แต่ ห้าพัน ลูกมันจริงไหมเพราะว่ามีผู้สูญเสียชีวิตไปสองร้อยห้าสิบคนเองอะ ห้าพัน ลูกมันน่าจะตายเป็นหมื่นหรือเปล่าวะ แล้วก็ทางอิสราเอลก็ยิงกลับนะครับฮามาสที่ เป็นพวกปาเลสไตน์ อิสราเอลก็ยิงกลับ ทาง ปาเลสไตน์ก็สูญเสียไปสองร้อยสามสิบคน สองข้างก็รวมห้าร้อยหลายคนงงนะผมก็จะสับสนนะไอ้ปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยมันคือใครมันยังไงวะใครเป็นมุสลิมวะใครเป็น เป็นยิววะ นะครับก็เลยจำง่ายๆก็คืออิสราเอลอิส อิสก็ยิวอะ ยอสระอิอสระอิอิสก็ยิวนะครับถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามปาเลสไตน์ก็เป็นเป็นมุสลิม นะเขาก็เป็นไม้เบื่อไม้เมามาตั้งนานแล้วมันเป็นสงครามของพื้นที่ซึ่งเกี่ยวกับทางศาสนา แล้วก็ทะเลาะกันมาตลอดนะครับ ก็ที่มันไกลตัวเราแต่มันใกล้ตัวเราคือมีคนไทยเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนครับตอนนี้นะแล้วก็บาดเจ็บ บาดเจ็บไม่กี่คนแล้วนะแต่ก็ โดนจับไปสิบเอ็ดคนครับตอนนี้นะ สิบเอ็ดคน สิบเอ็ดคนก็คือโดน โดนควบคุมอ่ะโดนควบคุมอยู่สิบเอ็ดคน มันก็ทำให้ต้องเกี่ยวกับคนไทยเพราะที่อิสราเอลนั้นมีคนไทยหลายหมื่นคนนะที่ไปทำงานที่นั่น ทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็เตรียมการไว้เรียบร้อยประชุมกันเรียบร้อยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแล้วก็กองทัพอากาศก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตอนนี้ก็เตรียมเครื่องบินนะครับ ที่จะไปรับคนไทยกลับ ถ้าเกิดสงครามมันยืดเยื้อ เตรียม เรียบร้อยกองทัพอากาศเตรียมเรียบร้อยเตรียมน้ำมัน เติมน้ำมันเรียบร้อยเช็คเครื่องเช็คทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมบินถ้าเกิดน่านฟ้า ไหร่ก็ไปรับเลยแต่ก็ว่า สงครามมันยุติก็ไม่ต้องไปรับ เพราะไม่ไม่มีคนไทย กี่คนหรอกครับที่อยาก อยากจะกลับอะครับ เพราะว่าไปทำงานอ่ะบางทีมันก็ต้องเสียเงินเสียทอง เสียเงิน เสียเงินนะครับ เสียเงินต้องมันต้องมันต้องจ่ายเงินด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไปทำงานนะ แล้วอยู่ๆกลับมาเงินทองก็ไม่มีแล้วกู้หนี้ยืมสินเขาไปอ่ะ มันก็มีปัญหาไงก็ไม่อยากกลับครับ ไปก็ยังบางทียังไม่ได้ทำงานอะไรเท่าไหร่เลยยังไม่ได้เก็บเงินเก็บ กลับเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็มีอยู่สองประเด็น ที่มีคนแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ ในการที่นายกรัฐมนตรีแถลงการประณาม ประณามกลุ่มฮามาสนะครับซึ่งใช้ความรุนแรง ประณาม ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรีบไปประณามเขาครับทั้งนั้นเราก็ไม่รู้จักกับเขา แล้วเราก็มีคนไทยอยู่ที่นั่นหลายหมื่นคนนะ คือก็ยังไม่ต้องรีบร้อนไปประณามเขาหรอกครับอยู่เฉยๆนิ่งๆจะดีกว่าหรือเปล่านี่แถลงการประณามเขาแต่ก็ไม่เป็นไรครับประเทศไทยคงจะไม่ดังพอหรอกครับไอ้กลุ่มฮามาสมันคง คงไม่รู้หรอกมั้งหรือรู้มันก็ คงประณามเป็นภาษาไทยนะ มันก็คงฟังไม่ออกนะ แต่จริงก็ไม่ต้องรีบร้อนไม่ควรหรอกครับเพราะไงป่ะเกิดมันเสือกอ่านออกอ่ะเสือกฟังออกอ่ะ มัน ไปแม่ง มาประณามกูทำไมวะเฮ้ยเราจับคนไทยมามั้งเปล่าวะเนี่ย อ้าวมีครับนี่ตอนนี้จับมาได้สิบเอ็ดคนโอเคต้องลงโทษมาเลย ไอ้นายกบ้านมันมันเสือกมาประณามเรา ลงโทษมาเลยใครเดือดร้อนครับ คือนายกทักษิณไม่ควรจะ นายกเศรษฐาไม่ควรจะปากเบาเมื่อกี้ผมพูดว่านายกทักษิณหรือนายกเศรษฐาไม่รู้ไม่ควรจะปากเบานะ คือนิ่งๆไว้ก่อนดีกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกนะ การที่จะไปประณามเขาครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ประเทศมหาอำนาจเราไม่ได้เป็น ชาติซึ่งเราพูดจาปราศัยอะไรไปแล้วคนเขาจะต้องคอยตามคนก็จะเชื่อ ก็ยังไม่ควรนะครับประเด็นนี้ มีหลายคนไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วยังไงต่อไปคุณพิธาครับ คุณพิธาก็โทรศัพท์ไปหาทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย จริงๆแล้วต้องโทรไปหาทูตไทยประจำอิสราเอลหรือเปล่าวะ โอเค ทูตอิสราเอลประจำอิสราเอลก็ไปขอขอให้เขาช่วยแหละครับ แล้วก็ คุยกับทูตนะคุยเรียบร้อยไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าคุยในฐานะอะไรนะ แล้ว คุณพิธาก็บอกว่าใครจะมีปัญหาอะไรแบบ เกี่ยวกับ เรื่องสงครามนี่นะ ใครโดนจับไม่โดนจับญาติพี่น้อง เป็นยังไงบ้างอะไรมาก็ให้ ติดต่อมาทางคุณพิธาได้ แล้วคุณพิธาก็จะประสานไปที่กระทรวงต่างประเทศ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ติดต่อไปที่กระทรวงต่างประเทศเลยว่ากระทรวงต่างประเทศไม่ได้เรื่องอ่ะ เหรอรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศไม่ได้เรื่องเหรอไม่ได้เรื่องหรือไม่มีเวลามาช่วยคุณพิธาก็แบบว่าเหมือนกับว่าแบ่งงานเนี่ยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไม่ได้มีอะไรเสียหายหรือเปล่า แต่แต่ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ญาติพี่น้องของคนงานน่ะที่ไปทำงานที่อิสราเอล มันก็จะสับสนนะตกลงมันจะต้องคุยกับใครวะ ต้องคุยกับพิธาหรือคุยกับรัฐบาลวะ ก็มันจะเกิดสับสนกันเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสองประเด็นนะครับจะเกี่ยวกับเรื่องนายกเศรษฐากับเกี่ยวกับเรื่อง คุณพิธา นะ เป็นไงเห็นไหม จริงๆแล้วนะถ้าเรามารู้เรื่องราวของ ไอ้ปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะมันเป็นเรื่องที่ชอกช้ำระกำใจมากๆแล้วประชาชนก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยนะ พอเกิดสงครามทีอันนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามแล้วอิสราเอลประกาศเป็นสงครามแล้วส่วนอิสราเอลนั้นเป็น เป็นประเทศที่มีกองทัพที่เข้มแข็ง แล้วก็ตอบโต้อย่างถึงพริกถึงขิง ก็จะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อกันอีก ครั้งหนึ่ง โดย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับใคร ไม่มีหรอกครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรกัน การที่ ระดมยิงอย่างนี้มันต้องแบบว่า ยึดประเทศได้เลยเปล่าวะ แต่ดูดูแล้วไม่น่ายึดได้นะครับ เพราะว่ากองกำลัง จะสู้อิสราเอลได้ไง นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้พร้อมกับประเทศอื่นด้วย นะครับ ก็ดูแล้วประเทศไทยมีความสุขที่สุดนะครับ ไม่มีสงคราม ไม่ต้องไปรบกับใคร ก็แค่รบกันเองทะเลาะกันเอง ก็เท่านั้นเอง เมื่อมันไม่เกิดเหตุสงคราม ประชาชนก็ไม่สมัครสมานรักใคร่กลมเกลียวกัน ก็ต้องทะเลาะกันก่อน ใช่ปะพอมีสงครามค่อยมารวมกัน ก็ได้นะครับ นะครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ใน กิจ ขยี้ข่าว เมื่อวานนี้ก็จัดงานเสร็จสรรพเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับในการเปิดตัวหนังสือ Pocket Book คาถาตำรา พลิกชีวิตครับ ก็มี คนมาร่วมงานร่วมร้อยคน นะก็ happy ending กันไป ขายหนังสือได้ ตามเป้านะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยไม่แพงจังวะ หนังสืออะไรวะ ก็คือผมเอาเงินเข้ากองทุนอิสระพลครับ แล้วกองทุนเนี่ยนะครับนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด พร้อมทั้งจะเอาไปสร้างฉัตรนะครับให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ด้วยครับที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะครับช่วยอุดหนุนกันหน่อยครับสองร้อยเก้าสิบบาท inbox เข้ามานะครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย หรือไม่ก็ไลน์มาหาหรือไม่ก็โทรศัพท์มาหา เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ ฟังคลิปผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาตอนเช้าหน่อยตอนท้ายหน่อยนะครับเพื่อที่ได้อุดหนุนสินค้า ของผม นะ ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี พระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน